อธิบายดวงจันทร์เคลื่อนที่ใน 1 เดือน อธิบายอย่างไร คลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกับการเดินทางใน 1 เดือน ว่าดวงจันทร์ไปยังไงนะครับ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของการเดินทางของดวงจันทร์เมื่อมองจากโลกนะครับ เอาละเรามาลองเริ่มดูกันเลยดีกว่า อันนี้เราจะลอง simulate ที่วันที่ 11 พฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงที่ดวงจันทร์มืดหมดดวงนะครับ จะเห็นว่าจากภาพในดวงจันทร์เนี่ยแวะเจอกับดวงอาทิตย์พอดีเลย ดวงจันทร์เนี่ย มองไม่เห็นจากโลกนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มืดสนิทแล้วก็ใกล้ๆดวงอาทิตย์มากๆเลย แต่ว่า ดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะวงโคจรเป็นยังไงเอาไปลองดูกันดีกว่า ดวงจันทร์ไม่ได้เจอกับดวงอาทิตย์ทุกรอบ ถ้าดวงจันทร์ตรงกับดวงอาทิตย์ก็จะเกิดสุริยุปราคาถูกไหมครับ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมเนี่ยไม่ได้เกิดสุริยุปราคานะสำหรับปี 2021 เอาล่ะ เราไปชมต่อดีกว่าว่าดวงจันทร์ เขาจะลักษณะการเคลื่อนที่จะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ อันนี้ สำหรับวันที่ 11 นะครับ 12 ดวงจันทร์เดือนหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเทียบกับดวงดาวเบื้องหลังอ่ะจะใช้เวลา 27 วันกับอีกเศษ1/3 แต่ว่า ถ้าเกิดนับจาก ดวงอาทิตย์จนมาเจอดวงอาทิตย์อีกรอบหนึ่งใช้เวลาประมาณ 29.5 วันนะครับ ซึ่งมันคือดวงจันทร์สุริ แบบจันทรคติกับแบบดาราคติเนาะหรือว่าถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า synodic month กับ sidereal month เนาะก็คือ synodic ก็คือ เทียบกับดวงอาทิตย์นะซึ่งดวงอาทิตย์ขยับไปก็คือ 29.5 ส่วน sidereal เทียบกับดวงดาว background เบื้องหลังเนาะหรือกลุ่มดาวจักรราศีนั่นแหละ อย่างเช่นอันนี้กลุ่มดาวแกะเนาะอันนี้ก็เทียบกับกลุ่มดาวแกะ ซึ่งรอบหนึ่งก็คือ 27.3 วันนะครับ เอาละเรามาดูการเดินทางของดวงจันทร์กันดีกว่า อันนี้สำหรับวันที่ อันนี้นะสำหรับวันที่เท่าไหร่ อันนี้วันที่ 11 นะ เอาไปต่อกันเลย 11 นะ 12 ดวงจันทร์ก็จะเคลื่อนที่ แล้วก็ จุดตัดของดวงจันทร์ที่จะตัดกับเส้นสุริยวิถีก็จะมีจุดตัด 2 จุดนะ ก็คือจุดตัดขาขึ้นกับขาลง ตรงนี้เนี่ย ตรงบริเวณกลุ่มดาววัวเนี่ยเป็นจุดตัดขาขึ้นเนาะ ซึ่งก็คือตรงเนี้ย ชื่อทาง โหราศาสตร์เราเรียกว่าราหู แต่ว่า สำหรับดาราศาสตร์เราใช้คำว่าจุดโหนดนะ ก็จะมีจุดโหนดขาขึ้นกับขาลง ซึ่งเป็นจุดที่วงโคจรดวงจันทร์ตัดกับวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ หรือว่าเส้นสีเหลืองๆเนี่ยเส้นสุริยวิถีนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ดวงจันทร์ถ้าเกิดสมมติดวงอาทิตย์มาอยู่ใกล้ๆกับดวงจันทร์ในตำแหน่งนี้มันก็จะเกิดอุปราคาไง ก็คือเกิดสุริยุปราคานะ เอาล่ะไปกันต่อเลยดีกว่า แล้วทีนี้ดวงจันทร์ก็จะเป็นดวงจันทร์เสี้ยวแล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆเนาะ ทีนี้จากจุดตรงนี้ ดวงจันทร์เวลาดวงจันทร์เป็นดวงจันทร์เสี้ยวเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่เราเรียกว่า Earth Shine Earth Shine ก็จะเป็นจุดที่สามารถสังเกตเห็นแสง ที่สะท้อนจากโลกไปยังดวงจันทร์ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิด ดวงจันทร์เนี่ยสว่างเสี้ยวของดวงจันทร์สว่างมากขึ้นแสงสะท้อนจะน้อยลงนะลองสังเกตดู อันนี้ ตั้ง center ไปกันเลย อันนี้ดวงจันทร์เห็นว่าส่วนมืดเขาก็จะมืดขึ้นเรื่อยๆเนาะ เห็นปะตรงนี้มืดมากมองไม่เห็นแต่ว่าพอมันเสี้ยวบางๆเนี่ยส่วนมืดของดวงจันทร์จะสว่างจนพอมองเห็นได้นะครับ เอาละไปชมกันต่อดีกว่า14นะ อันนี้เป็นดวงจันทร์เสี้ยวเนาะก็จะเห็นดวงจันทร์บริเวณหูกระต่ายเนี่ยโผล่ขึ้นมานะอันนี้ก็ดวงจันทร์ประมาณครึ่งดวงเนาะ แล้วหลังจากนั้นดวงจันทร์ก็จะกลายเป็นดวงจันทร์เต็มดวง แบบนี้อ้าวเห็นอะไรแหว่งๆแดงๆไหม นี่ก็คือจุดที่ดวงจันทร์เกิด อะไรเอ่ยก็คือเกิดจันทรุปราคานะครับ ซึ่งดวงจันทร์เนี่ยก็จะเกิดจันทรุปราคาเวลาโคจรตัดกับ ไอ้เจ้าเส้นสีเหลืองๆหรือเส้นสุริยวิถีนั่นเองอันนี้ดวงจันทร์เนี่ยก็มาอยู่ใกล้ๆกับเส้นสุริยวิถีอันนี้เป็นจุดตัดโหนดขาลงเนาะก็เลยทำให้เกิด จันทรุปราคาเพราะอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับทีนี้มันไม่ได้อยู่ทุกครั้งไงอย่างที่เราบอกกันไปก็คือ อย่างเช่นอันนี้ ดวงจันทร์เนี่ยก็โคจรตัดตรงนี้แต่ว่าตอนนั้นดวงอาทิตย์ก็ไม่มาอยู่ตรงนี้หรือว่าไม่ได้อยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์มันก็ไม่ได้มีปรากฏการณ์อะไร อันนี้ดวงจันทร์ก็เอียงขึ้นไปก็จะห่างจากดวงอาทิตย์มากเกินไปเนาะก็จะไม่ได้เกิดจันทรุปราคา มันต้องพอดีจริงๆมันต้องพอดีแบบอย่างนี้เลยเห็นป่ะอยู่ใกล้กับสุริยวิถีมากๆจนทั้งเกิดจันทรุปราคาได้ อันนี้จุดตัดโหนดขาลงนะ และดวงจันทร์ก็จะไปต่ออันนี้เป็นดวงจันทร์เต็มดวงในครั้งพิเศษที่มีจันทรุปราคา หลังจากนั้นดวงจันทร์ก็จะขยับลงนะอย่างนี้ขยับลง กลายเป็นดวงจันทร์ข้างแรมตอนแรกเป็นดวงจันทร์ข้างขึ้นกินเวลาประมาณ15วันนะครับอันนี้อาจจะข้างขึ้นกินเวลาประมาณ15วัน ครึ่งดวงมาเต็มดวงแล้วเกิดจันทรุปราคาในเฉพาะครั้งนี้นะ เอาไปต่อเลยแล้วก็ดวงจันทร์ก็กลายเป็นดวงจันทร์ข้างแรมแล้วค่อยๆแหว่งจากบริเวณหัวกระต่ายอันนี้ก็จะเห็นตัวกระต่ายแทน ก็ครึ่งดวงแล้วก็พอเสี้ยวอีกครั้งก็จะ กลายเป็นดวงจันทร์เสี้ยวแล้วก็เริ่มเห็นแสงโลกอีกครั้งแล้วก็กลับไปสู่คืนเดือนมืดอีกครั้ง อันนี้ลองสังเกตเนาะในช่วงที่ ดวงจันทร์เนี่ยใกล้ๆกับเส้นสุริยวิถีเนี่ยมันอาจจะมีความโอกาสที่ทำให้เกิด เรื่องของจันทรุปราคาสุริยุปราคาได้อีกครั้งหนึ่งนี่ จะเห็นว่านี่อย่างเช่นวันที่10เนี่ยเห็นมาว่าดวงจันทร์เฉียดดวงอาทิตย์มากๆเลย อาจจะทำให้เกิดสุริยุปราคาในบางส่วนของโลกก็ได้นะครับอ้าว อันนี้ก็คือการเดินทางของดวงจันทร์ในรอบ เท่าไหร่นั่นก็คือในรอบ1เดือนนั่นเองนะครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ